สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ในรายการธรรมะรับอรุณของทุกๆวัน ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก ก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังอยู่เป็นประจำโดยมาทำหน้าที่ของสมณะท่านผู้ฟัง ให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังให้มีความแจ่มแจ้งถึงที่สุด ตามกำลังปัญญาของตนของตน ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามข้อเสนอแนะใดๆ ก็สามารถติดต่อกับทางรายการได้ตามช่องทาง โดยการเขียนเป็นจดหมายหรือไปรษณียบัตร ส่งมาที่วัดป่าดอนหายโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปดตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ หรือถ้าใครสะดวกทางคอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์มือถือต่ออินเทอร์เน็ตได้อะไรได้ ก็ไปที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม ก็สามารถที่จะดูข้อมูล รวมถึงการฟังย้อนหลังถามคำถาม ดูกิจกรรมต่างๆทางเว็บไซต์นั้นได้ ส่วนผู้ฟังที่ต้องการจะ ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมหลีกเร้น ที่วัดป่าดอนไหโศก แล้วก็ไปที่เว็บไซต์เป็นทางการของวัด แล้วก็เป็นคำย่อของวัด ดับเบิลยู พี ก็ย่อมาจากวัดป่า ดี เอช เอส ก็คือดอนไหโศก ดับเบิลยู พี ดี เอช เอส ดอท โอ อาร์ จี อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นทางการของวัดป่าดอนไหโศก ในการฟังธรรมที่เรามีนัดกันในทุกๆวันในเวลาเช้าเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แต่เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจในเรื่องของธรรมะนั่นเอง เพราะว่าธรรมะเนี่ย เป็นของละเอียดลึกซึ้ง นะเป็นอนู นะเป็นอนูนี่หมายถึงว่ามันละเอียดมาก นะเห็นได้ยาก ซึ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีกล้องจุลทรรศน์ นะที่จะซูมเข้าไปเพื่อที่จะให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรยังไง แต่ซึ่งรูปแบบของธรรมะบางทีมันก็มาในเรื่องราวของพุทธประวัติบ้าง มาในเรื่องราวของคำเทศคำสอนบทสนทนากับคนนั้นคนนี้บ้าง แต่เพราะว่าตัวพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็เป็นเป็นพระธรรมดาองค์หนึ่งนะ ซึ่งก่อนที่จะมาบวชเป็นพระเนี่ยก็เป็นก็เป็นเชื้อสายกษัตริย์เป็นเจ้าชาย มีความคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีทางที่จะพ้นทุกข์ก็เลยมาออกบวช ออกบวชแล้วก็เป็นพระ นะมีความสามารถในการที่จะทำให้รู้ถึงความสิ้นทุกข์ได้ ซึ่งเรื่องราวในชีวิตของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีธรรมะทั้งสิ้นเลย แต่เพราะนั้นธรรมะบางทีก็มาในรูปแบบของพุทธประวัติ บางทีก็เป็นการบทสนทนากับคนนั้นคนนี้นั่นก็มี บางทีก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตในชาติก่อนทุนนั้นนี้นั้น เพื่อที่จะให้เข้าใจธรรมะได้ บางทีก็อธิบายสถานการณ์เฉพาะหน้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าคนนี้ก็ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้ แต่เพราะนั้นธรรมะเนี่ยอยู่ในทุกที่แต่สิ่งที่เราชอบใจเราไม่ชอบใจนั่นก็มีธรรมะทั้งสิ้น และในสมัยปัจจุบันเนี่ย เขาก็มีการที่จะสมมุติวันนี้วันนั้นขึ้นเพื่อให้เป็นวันสำคัญเพื่อให้เราระลึกถึงเหตุการณ์หรือว่าความสำคัญในวันนั้นวันนั้น แต่เช่นในประเทศไทยของเราเนี่ย ก็มีวันหยุดที่เป็นในทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็มีวันอาสาฬหบูชาใช่ไหม วันมาฆบูชา วันเข้าพรรษานะข้าราชการก็หยุด หรือว่าวันวิสาขบูชา ในเดือนช่วงที่มีเป็นวันวิสาขบูชาเนี่ย จริงๆแล้วในต่างประเทศนะเขาก็ยกย่องวันนี้ด้วยเหมือนกัน นะว่าเป็นวันที่มหาบุรุษเกิดขึ้น นะตรัสรู้ด้วย แล้วก็ปรินิพพานด้วย นะวันเดียวกันของคนละปี และในต่างประเทศอย่างเช่นประเทศเนปาลหรือว่าศรีลังกาเนี่ย การเฉลิมฉลองในวันพิเศษ นะเช่นวันวิสาขบูชาอย่างเงี้ยซึ่งเป็นวันสำคัญเนี่ยเขาก็ทำกันตลอดเดือนเลยด้วยซ้ำ นะมีการเทศการบอกการสอนอะไรมีกิจกรรมนะตลอดเดือนที่เป็นเดือนเกิด เดือนตรัสรู้แล้วก็เดือนปรินิพพานของพระเจ้าคือในปีนี้มันก็มาตกที่เดือนมิถุนายนนี้นั่นเอง แต่ข้าพเจ้าจึงนำเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ที่เป็นพุทธประวัติตั้งแต่เรื่องของการประสูติ ประสูติเป็นยังไงอะไรยังไงตั้งแต่ต้นเดือนในช่วงของพฤหัสหมายท่านผู้ฟังฟัง ในการตรัสรู้ ออกบวชแล้วก่อนการตรัสรู้ บำเพ็ญความเพียรยากลำบากขนาดไหน นะก็มาให้ฟัง บำเพ็ญความเพียรในรูปแบบที่ทรมานตัวเองแล้วให้เขาปรับเพราะมันปัญญาไม่เกิด นะปรับให้มาเป็นบำเพ็ญความเพียรพอประมาณ ในการที่จะทำปัญญาให้เกิดขึ้นได้ นะมีปัญญาเกิดขึ้นแล้วเอาก็มาตรัสรู้ นะตรัสรู้แล้วจนถึงจังหวะที่ว่าโอ้จะสอนไปทำไม นะเพราะว่าคนสมัยนี้มันหนา นะมันถูกห่อหุ้ม ด้วยอวิชชาถูกรัดรึงด้วยตัณหาอย่างแน่นหนามาก แน่นหนามากขนาดนี้เทศไปสอนไปก็คงจะไม่รู้เรื่อง นะมาจบตอนนี้ ก็จะมาสอดรับกันกับเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว ที่เราได้พูดถึงเรื่องของการแสดงธรรมจักรกับวัตนสูตร นะที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะนั้นได้เห็นธรรมะเกิดขึ้น แต่ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่ท่านผู้ฟังได้ฟังกันมาหลายรอบแล้วไม่ใช่เฉพาะที่ข้าพเจ้าอ่านให้ฟัง แต่บางคนก็เคยอ่านหนังสือที่นั่นที่นี้เรื่องราวอื่นๆบ้าง แต่ในที่นี้เราได้ฟังในสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ แต่ที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเอาไว้เอง แต่คนอื่นที่เขาเขียนเป็นหนังสืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เอามาจากตรงนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าเล่าให้ฟัง ก็จะเติมตรงนั้นแต่งตรงนี้แก้ไขตรงนี้ปรับสำนวนให้ดีอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาทำขึ้น หน้าที่ของบุคคลที่จะนับถือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องกลับมาอยู่ที่ตัวมาติกาตัวแม่บท แต่ตัวแม่บทว่าไอ้ที่คนอื่นเขาพูดเขาสอนเขาบอกเราได้ยินได้ฟังได้รับรู้มาเนี่ยให้มันมาจากแม่บทที่มาจากพระพุทธเจ้าตรงไหน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไทยคนฝรั่ง หรือข้อมูลนั้นจะเป็นในทางที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าล้วนๆหรืออาจจะเป็นเรื่องราวใดเป็นเทคนิคการสอนการทำใจหรือการฝึกแบบใดๆที่เขามีการสอนก็มีการพร่ำบอกกันอยู่เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นจะสามารถที่จะมาสังเคราะห์รวมในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แน่นอน ถ้าบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มันจะดีมันจะถูกไปในทางดีทางถูกนั่นเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ได้แต่มันจะต้องไปในทางนี้เท่านั้น แต่เพราะว่าทางอื่นมันไปแล้วเนี่ยมันจะตัน แต่ทางอื่นไปแล้วมันจะไปได้ไม่สุด มันก็จะไปตันอยู่ที่สักจุดใดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาฟัง นะมาทำความเข้าใจในเรื่องคำสอนล่ะ พอมาฟังมาทำความเข้าใจในเรื่องคำสอนคำสอนนี่หมายถึงธรรมะนะ ธรรมะคำสอนคือพุทธศาสนัง ศาสนาหรือศาสนังเนี่ยหมายถึงการสอน นะการสอนคำสอนของพุทธะ นะก็คือพุทธศาสนา หรือว่าคำสอนของพระเจ้าก็คือธรรมะนั่นเอง เพราะฉะนั้นในธรรมะนี่เราฟังเราก็ต้องกลับไปหาตัวแม่บทตัวมาติกาตัวแม่บทเพื่อรู้ให้เข้าใจถึง สิ่งที่เป็นต้นต่อเริ่มแรกเดิมที ในเรื่องของการตรัสรู้นี้เราได้ฟังกันมาอยู่ตลอด ในปีหนึ่งอาจจะหลายรอบด้วยซ้ำสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการจะอธิบายเพิ่มเติม นะหรือลำดับลำดับความให้ฟังก่อนละกันในก่อนที่จะมีการอธิบายเพิ่มเติม อันดับแรกคือโพธิสัตว์ตอนนั้นได้ฝัน ในใครว่าพระเจ้าไม่ฝัน ในพระเจ้านี่หมายถึงเจ้าชายสิทธัตถะนะ แต่ก่อนการตรัสรู้ก็ฝัน แต่หลังตรัสรู้แล้วจะฝันหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ แต่ว่าได้บอกไว้ก่อนตรัสรู้ก็คนเดียวกันนั่นแหละ เนี่ยบุคคลนี้ชื่อสิทธัตถะนามสกุลโคตมะเกิดในศากยตระกูล มีความสามารถระดับสัมมาสัมพุทธะแต่ก่อนที่จะบรรลุสัมมาสัมพุทธะได้ฝันแน่นอน นะฝันเห็นห้าอย่าง หลังจากบรรลุแล้วนี่ก็ไม่ได้ระบุไว้ว่าว่าฝันหรือเปล่า แต่ถ้าตัวเราเอง นะตัวเราเองก็มีความฝันกัน แต่บางคนฝันเป็นเรื่องเป็นราวฝันต่อกันหลายวันนะฝันเหมือนกับคนนั้น นะคนนั้นก็ฝันเรื่องเดียวกันอีกนะเป็นเรื่องเป็นราวไป แต่ซึ่งความฝันบางทีมันก็มีความหมาย แต่ความฝันบางทีมันก็มีความหมายอย่างที่ในกรณีของบริษัทเนี่ย ความฝันห้าอย่างอย่างที่เราฟังไป ทีนี้ไอ้ความฝันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าท่านผู้ฟังจะฝันเอง คนใกล้ตัวฝัน หรือแม้ในเรื่องนี้สมมาสมมติฝัน ฝันแล้วยังไง นะฝันแล้วก็อาจจะมีความหมายก็ได้นะซึ่งในกรณีของโพธิสัตว์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีความหมายในที่นี้ใครมาทำนายฝันให้พระองค์ แล้วก็ตอนนั้นอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้มีใครมาทำนายฝันให้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีใครมาทำนายฝันให้พระองค์ แต่แต่นี้เป็นความรู้ที่เกิดจากสมาธิเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองทางฝั่งเราย้อนกลับมาดูที่ตัวเรา ถ้าเรามีการฝันเกิดขึ้น แต่บางคนเนี่ยฝันเพ้อเจ้อแบบว่าเนื่องจากอาจจะร่างกายไม่สงบ เหนื่อยหรือมีความฟุ้งซ่านก็ฝันไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้ก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นไม่จริงก็ได้ แต่ประเด็นคือถ้าฝันเกิดจากจิตที่มีสมาธิเอออันนี้มันพอจะดูได้ นะพอจะเป็นสิ่งที่มีข้อมูลอะไรได้บ้าง แต่ถ้าฝันเกิดจากการที่จิตใจมันไม่เป็นสมาธิมันฟุ้งซ่านอันนี้เราอย่าไปใส่ใจเลย แต่คนส่วนใหญ่ที่มันจะมาใส่ใจว่าโอ้ฝันนี่จะหมายความว่าอะไรจะอะไรยังไงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ฟุ้งซ่านด้วยซ้ำ คนที่จะไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรม แต่คนที่จะคิดว่าเรื่องนั้นเป็นอย่างนี้เรื่องนี้เป็นอย่างนั้นคอยหานิมิตต่างๆนะเพราะว่ามีจิตใจส่งออกอันนี้เราต้องระวัง แต่ถึงแม้จิตใจเราจะค่อนข้างมีสมาธิ ฝึกปฏิบัติอยู่เป็นประจำบางทีมันฝันขึ้นมา ฝันขึ้นมาเป็นความรู้ความอะไรบางอย่าง อันนั้นเราก็ต้องยกไว้ นะอย่าไปยึดถืออย่าไปลุ่มหลงอย่าไปมัวเมาในสิ่งนั้นเพราะมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในเราเห็นอย่างนี้ ในกรณีของโพธิสัตว์ก็เหมือนกัน แต่มีความรู้เกิดขึ้นแล้ว จิตใจนั้นเป็นสมาธิแล้วนะแล้วก็มีความฝันเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ว่าตอนนั้นจิตใจไม่มีสมาธิ นะก็มีสมาธิมีความเป็นอารมณ์เดียว แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเครื่องรู้เครื่องเห็นอดีตอนาคต นะซึ่งแน่นอนอันนี้พระเจ้าฟันธงเอาไว้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยพระองค์ก็เห็นเทวดาคุยกับเทวดาได้อะไรได้ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความรู้พิเศษในเรื่องของความรู้ทางจิตนะนะความสามารถทางจิตอะไรจะไม่มีก็มีอยู่ แต่แต่ก็ยังฝัน แต่เพราะนั้นจิตใจที่เป็นแบบมีสมาธิแล้วเนี่ย ความฝันอาจจะบอกอะไรได้แต่แน่นอนเราต้องมายึดถือในอย่างกรณีของพระพุทธเจ้านี้เป็นต้น อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของพุทธประวัติในส่วนนี้ก็คือว่า เรื่องของการเปล่งอุทานออกมาหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว นั่นคือฝันใช่ไหมฝันเสร็จแล้วก็ไปทำความเพียรไม่ถอยกลับชนิดที่เรียกว่า ไม่ตรัสรู้ไม่เลิกกลางคันละ ซึ่งการทำความเพียรตรงนี้ก็ทำมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะไม่ใช่เฉพาะคืนก่อนการตรัสรู้แต่ทำมาตลอดอยู่แล้ว ทีนี้พอมีความรู้เรื่องของวิชาสามเกิดขึ้นแล้ว นะในตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีแต่รู้ถึงวิชาสาม ก็ได้เปล่งอุทานคำนี้ นะซึ่งคาถานี้เป็นคาถาที่น่าสนใจ นะคาถาเนี่ยหมายถึงคำกล่าวในลักษณะ ที่เป็นบทร้อยกลอง นะมีความสละสลวยในเรื่องของคำพูด มีความสละสลวยในเรื่องการยกอุปมาอุปไมยบ้าง มีความสละสลวยในเรื่องรูปแบบของภาษา นะซึ่งก็พูดง่ายๆเป็นคำกลอนคำโคลงอย่างที่ภาษาไทยของเรามีกัน ในภาษาบาลีเนี่ยเวลาเขาแต่งโคลงแต่งกลอนเขาก็จะเรียกว่าคาถา แต่ซึ่งคาถาตรงนี้เป็นคำพูดคำกลอนที่พระเจ้าได้กล่าวขึ้นอุทานขึ้น นะหลังจากที่รู้สึกพระองค์ว่าได้สิ้นตัณหาแต่ท่านฟังลองคิดดูนะ นั่งอยู่ใต้ต้นโพคนเดียว แล้วก็ไม่ได้นั่งมาเพิ่งจะนั่งวันนี้ก็นั่งมาหลายวันแล้วด้วย นั่งอยู่ใต้ต้นโพคนเดียวก็ไม่ได้มีคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใครใช่ไหม ก็ไม่ได้พูดกับต้นโพล่ะก็ไม่ได้พูดกับกวางที่อยู่แถวนั้นไม่ได้พูดกับสัตว์ที่อยู่แถวนั้นแต่จนสุดท้ายมาตรัสรู้ได้พูดอะไรขึ้นมาสักคำหนึ่ง แต่คำนั้นจะต้องเป็นคำที่สำคัญมากทีเดียว แต่เรามาทำความเข้าใจในเรื่องนี้ พระเจ้าได้ตรัสในที่นั้นนั่นเป็นคำอุทานขึ้นมาเปล่งขึ้นมาพูดคนเดียว นั่นบอกว่า เมื่อเรายังค้นไม่พบแสงสว่าง มัวเสาะหาไหนช่างปลูกเรือนอยู่ น่ได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ กล่าวคือความเกิดแล้วเกิดอีกเป็นอเนกชาติ ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ แน่ นายช่างผู้ปลูกเรือนเอ๋ย เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนให้เราต่อไปอีกไม่ได้ โครงเรือนของเจ้า เราหักเสียยับเยินหมดแล้ว ยอดเรือนเราขยี้เสียแล้ว จิตของเราถึงความเป็นธรรมชาติ ที่อารมณ์จะยุแย่ยั่วเย้าไม่ได้เสียแล้ว มันได้ลุ ถึงความหมดอยากทุกอย่าง ในคาถาสั้นๆตรงนี้ เป็นคาถาเป็นคำพูดที่พระเจ้าตรัสขึ้น ณที่ใต้โคนไม้โพ หลังจากที่รู้แล้วว่าได้สิ้นตัณหา สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้เนี่ยคืออุปมาอุปไมยที่ยกขึ้น นั่นเป็นลักษณะของบุคลาธิสถาน แต่เมื่อเรายังค้นไม่พบแสงสว่างแสงสว่างในที่นี้หมายถึงความรู้คือปัญญาที่ยังค้นไม่พบ แล้วก็ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพื่อที่จะหาแสงสว่างนี้ ยังไม่มีปัญญาที่จะฉายไปว่าเอ๊ะไอ้ช่างคนที่มันปลูกเรือนเนี่ยมันอยู่ที่ไหน นะช่างปลูกเรือนในที่นี้ก็คือตัณหานั่นเอง นะช่างปลูกเรือนนะถ้าท่านฟังเคยสร้างบ้าน ช่างมาสร้างบ้าน นะช่างคนที่สร้างบ้านเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเรือนเป็นแบบต่างๆนะเขาจะต้องมีวัตถุดิบ นะซึ่งช่างสร้างเรือนนั้นคือตัณหา นะวัตถุดิบที่ตัณหาเอามาใช้เนี่ยก็คือเรื่องของกิเลสกิเลสเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ตัณหาเอามาใช้สร้างใช้อะไร นะซึ่งยอดเรือนในที่นี้อุปมาอุปไมยอันหนึ่งที่สำคัญคือคำว่ายอดเรือน นะยอดเรือนก็คืออวิชชา แต่ยอดเรือนเนี่ยตรงหลังคาบนสุดส่วนที่สูงที่สุดของบ้านเรา แต่จะเป็นหลังคาแบบธรรมดาเนี่ยนะไม่ใช่หลังคาเป็นแบนแต่เป็นหลังคาแบบทรงยอดเรือนยอดเนี่ยเขาเรียกว่า เรือนยอดที่เป็นหลังคาเนี่ยส่วนที่เป็นสูงสุดข้างบนขึ้นไปเนี่ยจะเป็นส่วนที่ป้องกันเวลาที่น้ำมันตกลงมาแล้วมันก็แยกไป นะแยกไปซ้ายขวาหน้าหลังถ้าเป็นทรงจัตุรมุขก็ไปสี่ด้าน ถ้าเป็นทรงธรรมดาก็ไปสองด้าน นะซึ่งน้ำที่หล่นลงมาเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันมันแยกกันออกไปนะข้างล่างก็จะเป็นบริเวณที่เป็นเนื้อที่ได้ นะเป็นที่เป็นทางเป็นความสำคัญเป็นเรื่องอะไรที่เราจะสามารถที่จะใช้งานอะไรต่างๆได้ถูกไหม ซึ่งไอ้ตัวที่แยกทำให้เกิดมีช่องว่างตรงนี้คือเรือนยอด นะซึ่งเรือนยอดเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนอวิชชา นะอวิชชาเนี่ยเป็นตัวที่ครอบงำครอบงำเนี่ยไม่ดีแน่ถูกไหมเป็นอุปมาอุปไมยลักษณะการทำงานของมันที่พระเจ้าได้ได้พูดถึงซึ่งในที่นี้เนี่ยมันจึงสร้างสิ่งที่มาบังเอาไว้นะครอบงำเราเอาไว้ นะครอบงำทำให้มันมีการเกิดการแก่การตายมีการยึดถือมีเรื่องราวที่เกิดอยู่ในภายใน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกคลุมไว้ด้วยเจ้าอวิชชานั่นคือเรือนยอดตรงนั้น น้ำอะไรต่างๆจะทำลายไม่ได้เรือนนี้ก็จะตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนานแต่ถ้ามีอวิชชาคลุมอยู่ แต่คนที่มาสร้างเรือนนี้คือตัณหา นะสิ่งที่เป็นโครงเรือนที่สร้างเรือนต่ออยู่ตรงนี้ได้เนี่ยก็คือเจ้ากิเลส ในยอดเรือนอยู่บนนู้น นั่นคืออวิชชาที่บังไว้ แต่ซึ่งตรงนี้เป็นอุปมาอุปไมยที่ถ้าเราวิเคราะห์ลึกซึ้งแล้วมีความหมายมากทีเดียว เป็นคำอุทานที่พระเจ้าเปล่งขึ้นมา แต่หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว เปล่งอุทานคำนี้แล้ว อยู่ที่ต้นไทรตรงนั้น ตอนนั้นความเป็นสัมมาสัมพุทธะก็อุบัติขึ้นแล้ว อุบัติขึ้นอย่างนี้แล้วพ้นทุกข์แล้วสบายใจละ ตรัสรู้แล้วพ้นทุกข์แล้วค้นพบทางออกจากทุกข์ละ เราก็มาทบทวนดูว่าโอ้โหไอ้ที่เราผ่านมาเนี่ยมันยากนะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ มันเป็นของลึกซึ้งนะ ทั้งทำถูกทำผิดอะไรต่างๆ นะเอาตัวเลือกเฉพาะไอ้ตรงที่ทำผิดออกไป เหลือไว้แต่ไอ้ตรงที่ทำถูกอย่างเดียวแต่ถ้าเราทำถูกมาโดยตลอดมันก็ยังยากอยู่นะ ยากสำหรับคนที่ยังมีความยึดถือมีความลุ่มหลงอยู่ แต่เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ มีความยึดถือมีความลุ่มหลงอย่างในสัตว์สมัยเนี้ย คนในปัจจุบันนี้ยึดถือลุ่มหลงมากเขาก็จะมารู้ตามได้ยาก แต่ถ้าคนที่บางหน่อยคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยหน่อยก็คงจะได้อยู่ พอมีความรู้สึกว่าสัตว์ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันหนา แต่มันหนาก็เลยมีจิตน้อมไปในการที่จะขวนขวายน้อยไม่น้อมไปในการแสดงธรรม อันนี้หมายความว่าไงเรื่องความขวนขวายน้อย นะการขวนขวายน้อยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่แสดงธรรม จริงๆแล้วเป็นลักษณะของสัมมาสัมพุทธะนะท่านผู้ฟัง นั่นที่จะต้องมีการแสดงธรรม แสดงธรรมแล้วคนอื่นตรัสรู้ตามได้ นั่นคือถ้าเป็นปัจเจกพุทธะเนี่ยแสดงธรรมอยู่ แสดงธรรมด้วยการทำให้ดูนี่แหละ นะไปบิณฑบาตพูดเรื่องศีลตัวเองก็มีศีลนะทำจิตให้เป็นสมาธิทำให้ดูอยู่หลีกเร้นทำให้ดู นั่นทำให้ดูแล้วแต่ว่าคนอื่นเขาทำตามไม่ได้ ทำตามได้นิดๆหน่อยๆแต่จะตรัสรู้ตามไม่ได้ นี่คือลักษณะของปัจเจกพุทธะ หรือแม้แต่บางทีขยับปากบอกด้วย นะขยับปากบอกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ นะก็อาจจะทำอยู่แต่ว่าจะตรัสรู้ตามไม่ได้นั่นคือลักษณะของปัจเจกพุทธะ นั่นคือรู้ได้เฉพาะตัวเองแต่คนอื่นจะรู้ตามไม่ได้ แต่เป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยมันคนละแบบกัน ในสัมมาสัมพุทธะเนี่ยก็จะมีความสามารถที่บอกให้คนอื่นรู้ได้ รู้แล้วเขาทำได้เหมือนอย่างที่เราทำด้วย เนี่ยรู้แล้วทำได้ตรัสรู้ได้ตามได้ อันนี้คือสัมมาสัมพุทธะ เพราะฉะนั้นในความเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ยังไงก็ต้องมีการแสดงธรรม นะแสดงธรรมโดยการทำให้ดูก็ตามหรือโดยการบอกสอนก็ตาม แสดงธรรมด้วยรูปแบบใดๆก็ตามแล้วเขาทำตามแล้วเขาทำได้ตรัสรู้ตามได้อันนี้ต้องมีแน่นอน แต่เรื่องการที่จะไปขวนขวายมากในการแสดงธรรมอาจจะไม่มี ซึ่งพระเจ้าแต่ละองค์เนี่ย ก็จะมีความขวนขวายไม่เท่ากัน ความขวนขวายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเพียรนะ ความเพียรเนี่ยท่านมีเต็มอยู่แล้วถึงบรรลุเป็นสัมมาสัมพุทธะได้ แต่ความขวนขวายในการที่จะเออเดี๋ยวเดินไปทางไปเมืองนี้เพื่อที่จะบอกสอนเขาเอาเดี๋ยวเปิดตอนเช้าให้มาฟังธรรมตอนเย็นให้มาฟังธรรม เอาเดี๋ยวคนนี้มาเราก็พูดอธิบายให้ฟังอย่างยืดยาวนะรายละเอียดมีแยกแยะ นั่นนี่คือลักษณะความขวนขวายมาก แต่ถ้าขวนขวายน้อย นะบางทีถามมาก็อาจจะไม่ได้พูดคนนี้พอจะบรรลุธรรมได้ก็พูดให้ฟังนะคนไหนรับได้ก็พูดให้ฟังมากหน่อยคนไหนรับไม่ได้ก็พูดให้ฟังน้อยหน่อย นะหรือว่าอาจจะไม่ได้เปิดมาให้ฟังธรรมตอนเช้าตอนเย็น นะเดือนหนึ่งอาจจะพูดสักครั้งหนึ่ง นะพอมีคนตรัสรู้ตามได้คนนี้เห็นตามได้อาทราบแล้วก็เทศให้เขาฟังแล้วก็จบจบไปไม่ได้มีการประกาศวินัยให้เป็นสิกขาบทอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าขวนขวายน้อยแต่มีคนตรัสรู้ตามได้ไหมต้องมีแน่นอนนั่นด้วยความเป็นสัมมาสัมพุทธะ เพราะฉะนั้นในเรื่องประเด็นที่ว่าพระเจ้าแสดงธรรมเนี่ยแสดงธรรมแน่แต่จะขวนขวายมากหรือขวนขวายน้อย ท่านผู้ฟังรู้ไหมเราเนี่ยโชคดีโชคดีมากๆแต่ที่สมณโคดมพระพุทธเจ้าของเราองค์นี้ขวนขวายมาก แต่เป็นผู้ขวนขวายมากในการแสดงธรรม เดี๋ยวเดินทางไปเมืองนั้น แต่แสดงธรรมกับคนนี้แสดงธรรมนี่ก็ไม่ใช่พูดธรรมดาก็พูดละเอียดนะแบ่งแยกเอาไว้ชัดเจนแต่ด้วยความเป็นสัมมาสัมพุทธะต้องตะครุบเหยื่อชนิดที่เดียวตาย นะเคารพในธรรมนะแสดงธรรมไว้อย่างแยกแยะละเอียดชัดเจน นะครบถ้วนกระบวนความในทุกที่ นะภิกษุที่ทำไม่ดีมา แม้คนทำไม่ดีก็ไม่อยากยุ่งแต่อาศัยความกรุณา ในการที่จะบอกสอนว่าเอ้ยทำไม่ดีไม่ดีนะเอางั้นเอาสิกขาบทนี้ไปในการที่จะปกป้องตัวเองเนี่ยไม่ให้อยู่ในความไม่ดีก็บัญญัติสิกขาบทขึ้นมามีความเมตตามีความขวนขวายมากตรงนี้ตัดสินคดีความเนี่ยมีข้อมูลในการที่จะระงับอธิกรณ์จะเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราโชคดีแล้วท่านผู้ฟัง แต่ที่พระเจ้าของเรามีความขวนขวายมากทำให้พระสัทธรรมยังตั้งอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ แต่ไม่งั้นเนี่ยมันจะเสื่อมไปตั้งแต่หลังจากปรินิพพานไม่นาน แต่เพราะว่ายังมีคำสอนอยู่ นะมันจึงเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆท่านผู้ฟัง นะที่เราควรจะทุ่มเทลงไปในการศึกษาทุ่มเทลงไปในการทำให้มันแจ่มแจ้งทุ่มเทลงไปในการที่จะทำความเข้าใจให้เกิดขึ้น นะผ่านเรื่องราวอย่างเช่นพุทธประวัติเป็นต้น ผ่านเรื่องราวบทสนทนาพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ แล้วก็เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าล่ะ ในการที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้ง เรื่องราวของพุทธประวัตินะก็ยังมีอยู่ต่อไปเราก็ไปศึกษาทำความแจ่มแจ้งเกิดขึ้นก็จะเป็นการดี และถ้าท่านผู้ฟังมีคำถามข้อเสนอแนะใดๆ นั่นก็สามารถส่งมาตามช่องทางอย่างที่ได้ได้บอกไปแล้ว ในวันนี้ข้าพเจ้าก็ขอลาไปก่อนเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์